หนึ่งตัว โชว์โอ้ยยี่สิบสามลูกห้าสิบจ้า
นี่อะไรลูก ห้าคูณห้า
ลูกเดียวได้เลยครับปลา
หกห้าคูณห้า
ปลาไม่ปัก
ให้หมี
ค่ะ
เลือกทั้งร้าน
ตกครับ
อันนี้สี่คูณสี่นะคะ
ดอกละตัว เออดอกเดียวยี่สิบ
อันนี้สาม
ลูกเดียวยี่สิบสามลูกห้าสิบบาทจ้ะ
สามดอกห้าสิบนี่ดูโชว์กันได้ครับปลาไม่ปัก
ห้า
ปึ๊บปั๊บหนึ่งตัวไม่ปักโฟมดอกเดียวเลือกเลยทั้งร้าน
นะปลาไม่เป็นทำตามตัวอย่าง พี่
เออดอกเดียวยี่สิบเลือกได้ทั้งร้านเลยดอกละตัวปลายังไงก็ได้ไม่ให้มันปัก
ไม่ใช่พี่ดูไหม ดูดูดูเอื้อมเข้าไป ยกมือ
ปลาไม่ให้มันปัก
ปลา
ปลาไม่ให้มันปัก
เออแค่นี้ได้เลยหนึ่งตัว เน้นที่แก้มด้านขวา
เป็นอะไรนะ
เอามา
โชว์อ้าว
กี่บาท
โอ้
อันนี้จะเป็นสี่คูณนะ
ได้แล้ ว
ใช่ครับ
เอาตัวไหนเลือกเลยพี่
อันนี้จ้า อันไหน
หนึ่งลูกยี่สิบสามลูกห้าสิบจะได้รางวัลด้านในนะคะ
ปลาให้มันไม่ปัก
นี่นี่ตั้งมามอนให้น้องหน่อยสอนน้องปลาหน่อย
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันไหนครับ
เอาไหนคะหนึ่งตัว
ลูกใหญ่อะเหรอ
ลูกเด็กยักษ์
ถ้าเล่นลูกเดียวสี่สิบเอา
บิดยักษ์
ดอกเดียวยี่สิบ
ตัวใหญ่ไปเลยพี่
ไม่ได้ขายครับ
เอามาโชว์เหรอ
เป็ด
ใช่ ซื้อมาก็พันหนึ่งแล้ว
น้าก็เอา
ปลา
ปลาไม่ให้
มาโชว์ลูก
ตกพี่ปลา
มันปักนะครับดอก
ใช่
ให้ดูหน่อยมันปลายังไง
ละตัว ดอกเดียวยี่สิบสามดอก
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูดิเมื่อกี้
แบบไหนขายดีคะ
ห้าสิบครับดอกละตัวครับ
เฉย
ถ้าขายดีจะเป็นตัวนี้
ไม่ปักโฟมไม่ปักโฟม
ตัวนี้ใช่ไหม
เป็นธรรมดาใช่
อ๋อจะ
ขออีกทีขออีกที
แล้วก็
ขายดี
ปึ๊บปั๊บเอาเรียบร้อยครับอย่างนี้เลือก
อันนี้เป็นแม่เหล็ก อันนี้สามร้อยห้าสิบ
เป็นแม่เหล็ก
เลย
ขายดี
นี่
เออ
มันเป็นแบบไหน
ปลาไม่ปักโฟมแบบนี้เลือก
เนี่ยครับ
เอา
เลยทั้งร้าน
อ่ะคนคนขายทำได้ไปนี่
เอาไปสี่สิบบาทได้ตัวใหญ่
ปลายังไงก็ได้ไม่ให้
โอ้เซียน
มันจะเป็นมันมันจะ
มันปัก
มากเลย
เป็นแม่เหล็กมันจะมีล็อก
ตัวใหญ่ลูกเดียว
ปลายังไงก็ได้ไม่ให้ลูกดอกปักโฟม
ติดเข้าล็อกตลอด
อ๋อ
ใช่ครับ
ดอกละตัวดอกละ
ปลา
แล้วถ้าขายดีอันนี้เล่นง่ายก็อันนี้พื้นเลยครับหัดเล่น
ตัว โอ้โห
เนี่ยเอาเป็ด
ได้ซ้อม
นี่นี่
มา
เล่นได้
นี่มานี่นี่อยู่นี่
เป็ดหนึ่งตัว
อาร์เอสกี่บาทคะ
อยู่ที่สอน
อาร์ เอส หกร้อยห้า
เวลา
ปลา
สิบลูก
ปลางอข้อมือเอาเราดิ
ให้หมีตกปลาให้หมีหล่น
หกร้อยห้าสิบ
งอข้อมือแล้วเราก็โยน
ใช่ฝั่งนี้จะแพงกว่า
หนึ่งลูกสี่สิบสามลูกร้อยได้ตัวใหญ่
เออเนี่ยแบบนี้ได้
อันนี้
เลย
เลยหนึ่งตัว
หกร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่อันนี้อันนี้
เอาไปยี่สิบดอกเดียว
เอากี่ลูกเอากี่ลูก
ถ้าอันนี้สามร้อย
นี่นะ
ดอกละ
ห้าสิบ
ลูกละ
ตัวนะ
อันนี้
สี่สิบ
ดอกละตัว
สามร้อยห้า
สามลูกร้อยได้
นะเนี่ยดู
สิบ
ใช่
ตัวใหญ่
ดอกนี้เลย
อันนี้หกร้อยห้าสิบ
ดอกเดียวได้ตัวใหญ่เลย
ใช่ครับ และอันนี้สามร้อย
ทำไมมันแพงกว่า
ปลาไม่ปัก
มันเป็น
เอาตัวใหญ่
ปลาไม่ปัก
ของบริษัทแกนะ
ไปสาม
ปลาไม่ปักดอกเดียวเลือกทั้งร้านครับนี่ดูตัวอย่างนี่ปลาไม่ปักโฟมแค่นี้ก็ได้แล้ว
ครับไปเป็นรุ่น สะสมแล้วอะ แต่ว่าเล่นก็ไม่เล่นเล่นเล่นตัวนี้ดีกว่า
ปลา
ปลาไม่ปักโฟม
ถูกกว่าดีกว่า
ปลาหมีให้ตก
แค่นี้ก็ได้แล้ว
อันนี้รุ่นยอดนิยมนะคะ
ปลาหมีให้หล่นปลาแบบ
ใช่
ลูกเดียวยี่สิบเลือกได้ทั้งร้าน
ที่พี่เขาบอกนะ
เดี๋ยวรุ่นขายดีก็จะอันนี้
โหไปโยนโฟมทำไมเราโยนหาง
ใช่ครับ
อันนี้รุ่นขายดี
ลูกดอกเข้า
จ้า
นะคะ
มาเลย
เออถ้าเราโยนหัวลูกดอกเข้ามันปัก
อันนี้รุ่นขายดีค่ะ
ปลาได้ให้ตัวใหญ่ปลาได้ให้ตัวใหญ่
นี่ครับปลาไม่ปัก ปลายังไงก็ได้ครับไม่ให้ลูกดอกปักโฟม
อันนี้ยังไม่ได้เด้อ
ปลาไม่ปักปลาไม่ปักเลือกทั้งร้านครับปลา
อันนี้
ปลา
ไม่ปักเลือกได้ทั้งร้าน
ให้หมีโต๊ะตัวโอ้
อันนี้ดอกเดียวยี่สิบเลือกได้ทั้งร้านนะครับดอกละตัว
มาก
เออเมื่อกี้นี่คนเดียวได้ไปสองตัวเลยผู้หญิงปลาได้เมื่อกี้นี่คนเดียวสองตัวเลย
ลูกเดียวยี่สิบสามลูกห้าสิบบาทจ้ะปลาให้หมีดูโชว์ตรงกลางพี่เอื้อมไปใกล้ๆ
หมดห้าสิบบาทได้ไปสองตัวเลย
เอา
ปลาไม่ให้มันปัก
เอาตัวใหญ่คุณพี่หนึ่งตัวโอ้โห
ดอกเดียวยี่สิบสามดอกห้าสิบครับตุ๊กตาตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านครับปลาไม่ปักโฟม
อีกรอบไหมครับ จ้า
ปลาลูกดอกให้มันไม่ปักเออแค่นี้ก็ได้แล้ว
ลูกเดียวยี่สิบสามลูกห้าสิบ อ้าวพี่
แค่นี้ก็ได้แล้วดอกละตัว
เอาเป็ดไปหรือยัง
อันไหน นี่อันนี้สวย
สามดอกห้าสิบดอกละตัวดอกละตัวปลาไม่ปักปลาไม่ปักปลาไม่ปักนี่ดูตัวอย่างครับปลาไม่ปักโฟมแค่นี้ก็ได้แล้ว
เอาเป็ดไปยัง ที่พี่ปลาได้อ่ะ เอามาเอาเป็ดไปก่อนโอ้โหลืมเนี่ย
ปลายังไงก็ได้ให้ลูกดอกมันโดนโฟมแล้วก็หล่น
ปลา ให้หมีตกปลาให้หมีหล่นจ้า
ปลาไม่ให้มันปัก
พี่มานี่เดี๋ยวหนูบอกให้มาอยากให้ได้ตัวใหญ่
ดอกเดียวก็ได้แล้วตัวใหญ่เอาไป
นี่เอามือเอื้อมเข้า
ดอกมันตรงดอกละตัวแล้วก็ตัวละดอก
เออแค่นี้เลือกเลย
เลือกได้เลยอันนั้นแปดสิบบาทครับ
ให้ลองให้ลอง
นั่งอึดปืดนะครับตอนนี้ครับ
ตัวนั้นไม่สวยกว่าเหรอลูก
ปืดปืดเวลา
ไม่ใช่แค่สี
ฮะ
ไปเที่ยวต้องแบบนี้ด้วยเด้อ
อันนั้นสีอะไรนะ
อันนั้นเป็นเขาเรียกขอบสี
เออ
ปืด
ไม่
อ้าว
ปืด
ขอบอ่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่ง
อันนี้ไม่มีขอบ
ไปไป
อ๋อ
ดูตรงดู
มันจะเป็นสีอย่างนี้เลยตัวเดียว
มีขอบแบบนั้น
ปลาหมีให้ตกปลาหมีให้หล่นจ้าไม่มีเส้นปลาใกล้ๆเลยได้
ใช่ครับเนี่ยเป็นตัวนี้เลย ตัวเดียวกัน
แหมเดินคล่องเลยฮะ
ไหมจ้า
เอาไหน
ปับปับปับไม่มีมือ
อ่ะเล่นดูจับดู
ฟังได้ เอามาสามสิบไม่ใช่สองดอก
นี่ต้องปลาอย่างนี้เลือกเลยหนึ่งตัว เอาตัวไหนเอาตัวไหน
เออมันเอาสี่สิบอ่ะเอาสี่สิบก็ได้เอา
ลูกเดียวยี่สิบสามลูกห้าสิบบาทจ้าปลาหมีให้ตกจ้ะ
เอามาอีกสิบบาทเอามาอีกสิบบาท สิบบาทเมื่อกี้ไงเหรียญสิบอ่ะ
เนี่ยไม่มีเส้นปลาใกล้ๆปลาเข้าไปที่ถาดให้หมีตก
เออ
เอาไหน
นี่สามดอกไปแถมไป
นี่แค่นี้เลือกไปเลยหนึ่งตัว ลูกเดียวแจกเลยจ้า
อันนี้เนาะมาเก็บไว้กล่องไว้ลูก อันนี้สูตรอยู่ในกล่อง มีสูตรให้ โอเคครับ
ก็มาเล็กเข้ามาปลาได้นะคะปลาหมีตกให้ลูกละตัวเลย
เลือกได้